สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้ว ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่รอคอยความหวังเงินในส่วนนี้นั่นเองครับ เพราะว่ามติครม.ไฟเขียว ธ.ก.ส.จ่ายเงินเกษตรกรตัดอ้อยสดเป็นเงินกว่า 5.3 พันล้านบาทนั่นเองครับ มาดูกันที่การจ่ายในครั้งนี้คลังได้เผยว่าครม.เคาะงบไปเรียบร้อยก็คือ 5.3 พันล้าน ลุยมาตรการส่งเสริมการตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง ระบุเกษตรกรตัดอ้อยสดจะได้ 69 บาทต่อตันนั่นเองครับ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์หรือธ.ก.ส.นั่นเองได้ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2568 มีมติมอบหมายให้กับธ.ก.ส.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสน.จัดทำมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 นั่นเองครับสำหรับฤดูกาลผลิตปี 2567/68 เพื่อส่งเสริมเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีทดแทนการเผาลดปัญหามลพิษทางอากาศฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และยกระดับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจสีเขียวโดยการสนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีในอัตรา 69 บาทต่อตันอ้อยซึ่งก็คาดว่าฤดูกาลผลิตปี 2567/68 นั้นจะมีปริมาณอ้อยทั้งสิ้น 93.17 ล้านตันโดยมีสัดส่วนปริมาณอ้อยสดคุณภาพดีร้อยละ 80 หรือประมาณ 75 ล้านตันคิดเป็นงบประมาณสนับสนุนรวมทั้งสิ้นก็คือ 5,333 ล้านบาทนั่นเองครับ ทั้งนี้แบ่งเป็น 1 ค่าใช้จ่ายมาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดโดยจ่ายเงินสนับสนุนแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยในอัตรา 69 บาทต่อตันงบประมาณดำเนินการก็คือ 5,175 ล้านบาท 2 ก็คือการใช้จ่ายในการดำเนินการของธ.ก.ส.ทั้งในด้านการชดเชยต้นทุนทางการเงินและค่าบริหารจัดการรวมเป็นจำนวนเงิน 158 ล้านบาท ธ.ก.ส.พร้อมโอนเงินให้แล้วเสร็จหลังจากที่ได้รับรายชื่อเกษตรกรจากสำนักงานกองทุนอ้อยและน้ำตาลเรียบร้อยแล้วจะได้ภายใน 3 วันซึ่งธ.ก.ส.จะใช้แหล่งเงินทุนของธนาคารสำรองจ่ายงบประมาณทั้งหมดไปก่อนและเสนอของงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อชำระคืนต่อไปโดยรัฐบาลจะชดเชยภาระทางการคลังตามมาตรา 20 วงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 นั่นเองครับก็เป็นอันว่าทั้งหมดนี้ก็เตรียมรอรับได้เลยนะครับ